เดี๋ยวผมจะสอนลงข้อมูล บนมือถือนะครับ ขั้นแรกให้ไปที่ เพิ่มข้อมูล กดเข้าไปครับ ก็จะเห็นว่า โปรแกรมจะส่งมาหน้านี้ ที่จะมีปุ่มเลือกไฟล์รูป ตรงนี้เราสามารถ กดที่เลือกไฟล์รูป กดไปเลย แล้วก็กดเลือกที่ไฟล์ เรากดเลือกที่รูปภาพที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของเรา เสร็จแล้วเราก็เลือกรูปภาพ ออกมา อันนี้ผมเลือกหลายรูปนะครับ หลักการก็คือว่ารูปแรกเนี่ยรูปแรกสุดที่เราเลือกอะ ต้องชื่อรูปต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ถ้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวลงไปแล้วรูปไอคอนมันจะไม่โชว์พอเราเลือกรูปเสร็จแล้วเรากดเครื่องหมายถูก พอกดเครื่องหมายถูกรูปก็จะอัปโหลดลงมาตรงนี้รูปแรกสุดจะอยู่ด้านล่างสุด อันนี้คือรูปแรกนะครับสังเกตชื่อรูป ตรงเนี้ย FBIMG นะครับ อันนี้เป็นภาษาอังกฤษคือใช้ได้เฉพาะรูปแรกนะครับแนะนำว่าให้เป็นภาษาอังกฤษถ้าเป็นภาษาไทยมันจะ รูปไอคอนมันจะไม่โชว์ถ้าเราตั้งชื่อรูปเป็นภาษาไทย พอเสร็จแล้วเราก็ใส่หัวเรื่องหัวเรื่องก็คือชื่อหัวข้ออย่างนี้ อย่างอันนี้เป็นบ้านเนาะขายบ้าน เสร็จแล้วเรากดถัดไป พอกดถัดไปแล้วโปรแกรมก็จะส่งมาหน้าข้อมูลแล้วก็รายละเอียดครับตรงนี้หัวเรื่องที่เราใส่มาเมื่อครู่เนี่ย เราสามารถ แก้ไขเพิ่มเติมได้ แล้วก็มาที่ในส่วนของข้อมูลรายละเอียดข้อมูลเนาะจะเห็นว่า บ้านที่เราอัปโหลดรูปบ้านที่เราอัปโหลดมาก่อนหน้านี้ก็จะมาอยู่ในช่องนี้ ช่องรายละเอียด ซึ่งเราสามารถ พิมพ์ข้อมูลแทรกลงไปได้เช่น อันนี้ผมแทรกลงไปตรงนี้เนาะ หรือว่าเราจะแทรกตรงไหนก็ได้ ตรงที่เป็นช่องว่างครับ กรณีที่เราไม่ได้พิมพ์เนาะเราไปก๊อป ข้อมูลจากที่อื่นเช่นใน LINE เดี๋ยวผมไปที่ LINE แบบนี้ ผมเอาตัวอย่างมา2อัน จะสังเกตว่าอันนึงมันจะมีรูปไอคอนที่เป็น อย่างเงี้ยเนาะรูปไอคอนอีกอันนึงเป็นข้อความธรรมดาเวลาลงในเว็บผมแนะนำว่าให้เอาเป็นข้อความธรรมดาครับให้เอาอันนี้ครับข้อความธรรมดา ถ้าเราเอาข้อความที่เป็นไอคอนไปอะ เวลาลงแล้วเดี๋ยวเว็บมันจะแสดงผลและมีปัญหาเพราะว่าเคยลองแล้ว ดังนั้นเราก็เอาข้อความธรรมดาเนาะที่ไม่มีไอคอนพวกนั้น ให้เรากดคัดลอกไปเลย แล้วก็กลับไปที่หน้าเว็บ เดี๋ยวผมจะกดวางนะครับ เอาเมาส์เอา จิ้มค้างไว้ จิ้มค้างไว้นะครับ แล้วมันจะขึ้นว่าวาง แล้วกดที่วาง แล้วเราก็กดค้างไว้อีกทีหนึ่ง แล้วกดวาง แล้วกดตกลง ข้อความที่เรา Copy มาสักครู่มันก็จะมา อยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จของการลงข้อมูลแล้ว เราก็มาเลือกหมวดหมู่ต่อ สมมติผมเลือกบ้านมือสองพานทอง เสร็จแล้วสรุปรายละเอียด แล้วก็ เอาข้อมูลที่เราก๊อปวางไปเลยก็ได้ ง่ายดี แล้วก็กดใส่ราคา แล้วก็กดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นแล้ว ก็จะเห็นว่า ข้อมูลที่เราลงไว้มันก็จะมา ครบ ทุกภาพทุกรูป ก็มีเท่านี้ครับ การลงข้อมูล